คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
เรียกมาตรงเนี้ยมาดูอะไรมาดูอะไร
เอาก็บอกแล้วไงวิถีชาวบ้าน เราเราอะไรรายการอะไร
วิถี เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ แล้ววันนี้เห็นคลอง
เห็นเห็นน้ำเห็นคลองเขาเขา
อยากอยากได้ปลา
อยากได้ปลาไปปิ้งวันนี้ไปว่าไปปิ้งบ้านเพื่อนเลยนะบ้านเพื่อนเลย
อยากได้ปลา ว้าวบ้านเพื่อนดาวเพื่อนเปียก
อ๋อเพื่อนดำเพื่อนเปียก นะครับ นะครับโอ้ยเพื่อนไปนะครับโอ้ยเพื่อนไป โอ้ย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวดิ เดี๋ยว
อะไร เล่นอะไรเนี่ย
อะไรนะ ก็ตัวคุณเลยเนี่ยดูเนี่ยเดี๋ยวไปอีกสักสี่ห้าที่
แล้วดูกูเนี่ย
เอ้าคุณจะไม่รู้มั้งเหรอยืนไม่ระวังตกเองแล้วบัดทอด
ตกเองหาอะไรแล้วก็กูจะดูว่าปลาจะขึ้นไม่ขึ้น
ปลาที่ไหนมันจะขึ้นเรา
แล้วแล้วมึงมึงมายันกูทำไมเนี่ย
เห็งลองนะนะ รอแป๊บ
รออะไรดูดูดิ
ฮะ
เรียกมาด้วยเรียกมาด้วย
มันเรียกรู้มันมีหูเหรอ
เออ
โอ้โห อ่ะไหน ไหนไหนลงละ
ทำไม
กูหิ้วมาเมื่อกี้เอา
อะไร
เวียงแห
อันมึงเบี่ยงก่อนไหมมึงเบี่ยงก่อนไหมแล้วเนี่ยปลาไปไหนหมดแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ปลาไปไหนหมดแล้ว
เดี๋ยวมันเข้ามา
เนี่ยเอารองเท้า
ฝากมือเรียกมันเนี่ยดูนี่เนี่ยเอาซะเลอะเลยชาโน่ผมเนี่ย
อ่ะทำไมอ่ะแล้วกูตกน้ำเนี่ยกู
เอา โอ้โหกางเกงยีนตัวละแปดสิบเนี่ย เนี่ย
เอาอีกไหม
เว้ย
เอาอีกไหม
ไม่ต้อง
เอาอีกไหม
ไม่ต้องโอ้โหก้อนใหญ่ด้วย
ทำไม
โอ้ยหอยหอยหอย
มันรู้หอยไง
หอยอ่ะ
ทำไม
จะขึ้นมาเอาหรือจะให้กูเหวี่ยงไป
ต่างคนต่างเหวี่ยงไหม ต่างคนต่างเหวี่ยงไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวไปหลายที่
ตอนนี้เอารองเท้าก่อนดิ
มึงก็เดินไปแช่
ก็เดินทางนู้นนี่แล้วก็ไปเอามา
ไม่ได้
เอาเอาแหมาก่อนเอาแหมาก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูเอาแหก่อน จะทำอะไรอ่ะ
อ่ามึงจะทำอะไร มึงจะทำอะไรเนี่ย
เหวี่ยงเอารองเท้าก่อนเนี่ยปาไว้ที่หลัง
ท่านผู้ชมดูดิครับดูดิ ห่วงรองเท้ามากกับตัวเอง โอ้โหอะไรอ่ะ
คุยทำไมกูเอาของรองเท้าก่อน
โอ้โหเก่งเว้ยท่านผู้ชมครับเขาเป็นอาชีพประมง นะครับ เนี่ยฮะดูดูเห็นไหมสาว มาไว้ที่เก่าเลยมาไว้ที่เก่าเลย
ได้ปลาบอกว่าปลาไปหมดเลย แล้วทีบอะไร
ถีบอะไรพอดีจะล้มจะล้ม
แล้วมึงจะกลับยังไง
อ้าวแล้วกูจะกลับยังไงเนี่ยกูเลอะอย่างเงี้ย
เลอะ อยากสนใจไม่เลอะไหม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้ว
มาดิกูได้เปรียบมาดิ
กูอยู่หลังกล้องนี่ <laughs> โดนกระโดนทั้งคู่
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลาดูปลา
มีไหมลองดูดิ โอ้เก่งมากว่ะสุดยอดเลย ชุดนี้ไม่ต้องเลยนะ ชุดนี้ท่านผู้ชมครับ ชุดนี้เข้าชุดไหนก็ได้ขอให้มีแห เวียงจับปลาได้ดูที่ว่าจะเป็นได้ปลาอะไรมา ปลาช้อนปลาช้อนมีไหม
ปลาช่อน
มีไหม
น่าจะมี
อ่า
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวก็รู้จะได้ไม่ได้
อ่า คลองนี่ลึกเท่าไหร่รู้เปล่า
กองนี้โอ้ยลึกเยอะเยอะเยอะเขาเขา
ห้าเมตรได้ไหมห้าเมตรได้ไหม
ปลาปลาปลา
ไปดูเลยครับท่านผู้ชมจะได้อะไรบ้าง
ว่าแล้ว
<laughs> ได้ตะเข้มาตัว ได้ไรได้ไร ท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังกำลังดึงดึงแหอยู่นะครับ ได้ของแน่นอน
นี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาเอาปุ๋ยใส่ เอาเอาเดี๋ยวเก็บไปเย็นเธอไปเธอเพิ่มเธอไปหน่อยก่อนดิ
โอ้โหดุที่เป่งกันเดี๋ยวกูก็ร่วงอ่ะ ได้ตัวหนึ่งโอ้โห
นี่แหละครับ โอ้ยไม่ยาก สวยเสร็จสดงดงามเลย นี่นี่ นี่
ปลาวาฬ
ไหน
เนี่ย
ปลาเดี๋ยวนี้ไม่มีปลาวาฬ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ท่านผู้ชมครับได้มาหนึ่งตัวของแท้แน่นอนเราไม่ได้ทำบาปหรือเขตอภัยทาน เออเดี๋ยวโทษนะ <laughs> ระแวง นี่ครับ หายใจเพิ่งเงบเพิ่งเงบอยู่นี่
ดูดูดูเฮ้ยนี่
ดู
นี่ไงฮุบปุ๊บปุ๊บเลย นี่ไงแม่งฮุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ดูนะครับดูนะครับอาชีพ โอ้โหเก่งมาก
เย็นนี้ไม่ต้องทำอะไร โอ้โหตายเลยกู
ทำไม
ถือไปดิ ติดต่อ
ติดต่อหรือติดตาม
ติดต่อติดตามหรือโทรมา ถือ
อ้าวปลาหลุด
ดีดิเฮ้ย ไม่ใช่ของเล่นนะ
เอ้า ของเล่นที่ไหนไม่งั้นจะเปียกเหรอ
ใช่สาวนี่ค่อยๆดึง
ไอ้ติดนี่ติดนี่
กำลังดูอยู่
นี่นี่นี่ไอ้ก้านกิ่งไม้นี่ ปลาตัวใหญ่อะ
ไม่ได้
สาวไม่มา
เฮ้ย
อะไร
ไปแล้ว
อะไรอะ กระโดด
ติดตรงไหนอีก
นี่ไงตรงหัวนี่ไง
ทอดกว่าจะได้ปลาตามตัวโอ้โหตายเลย
โอ้กางเกงสุดยอดเลยนะกันน้ำ
การเปิดได้ไหมเกง ฮะ เกงการการเปิดได้ไหม
อย่ากันนั้นเลย แม่ปลาได้ตั้งตัวหนึ่ง
เฮ้ย ตาม
ฮะ
เมื่อกี้ใครผลักกู
ไม่รู้อะเห็นเด็กสองแกะวิ่งไปเนี้ยไปบ้านทางบ้านร้านแหน่ตาดำเขาเนี่ย
แป๊บเดียวมึงจะให้กุมารทองมาเล่นกูซะแล้ว บ้าป่ะเนี่ย
ได้ตั้งตัวหนึ่งโอ้โหสุดยอดจริง
ตัวก็สบายแล้วเดี๋ยว
ได้ไหม
ชักภาพ เช้าอะไรเป็นชักภาพอ่ะ
ตามไม่ได้
ได้ปะ
แม่งกระดึบ
หอย
ปลานี่แหละ ปลา กระดึบ กระดึบแผลอยู่หมูอ่ะ ปลานี่แหละนี่ไงว่าแล้ว นี่ไงกระดึบอยู่
อ้าวได้มาอีกตัวฮะ
เฮ้ย กูไม่ได้ไง
ปลาอะไร
ปลาตะเพียน
เออมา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 
ช่วยกูไม่
แหมคุณนี่ทำบาปขึ้นเหลือเกิน
ไม่เกี่ยวหรอก มึงยุมึงต้องทำบาปได้บาปกูเนี่ยแหละ เนี่ย ไม่ตัวมันเริ่มเลยนะ เยี่ยมกระดึบ พอมันกระดึบก็ได้เลยไหม ถามจริงเมื่อกี้ใครถีบกู
เห็นแวบๆนุ่งขาสั้นใส่เสื้อกล้ามผมแกะครับผม
อย่าให้กูเห็นอีกทีนะ
ทำไมครับผม
ขี้โคลนเต็มตัวมันแน่
โอ้ยไม่มีมาเลยเห็นเลยครับ
ไปแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ตัวที่สอง
แต่จริงๆแล้วมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ
ตัวที่สอง
มันไม่ค่อยใหญ่ อยากได้ตัวใหญ่ๆ โอ้
โอ้โหพ่อกับลูกเลย
เดี๋ยว มึงอย่าพ่อเอาลูกกูจะกลับยังไงเนี่ย
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี มีปลาไหมถ้าไม่มีปลาเราข้ามฝั่งไปบ้านตะตะตะเปียกไหม
ไปทำไม
ไปไปลงไปงมไง
มึงคิดอะไรในใจ มึงคิดอะไรมึงพูดมาดิ
นี่ก็ดูท่านผู้ชมเนี่ยนี่นี่เห็นไหม สองตัวแล้วสองตัวนอนเรียงกันบาปทำบาปขึ้นแล้วเนี่ย
คิดอะไร มึงคิดอะไรบอก
คิดว่าเออจะเป็นอาหารมื้อเย็น
ก็รู้แล้วมึงคิดว่าเนี่ย เวียงในคลองเนี่ยไม่ได้
มีหรือเปล่านี่ได้สองตัวเอง
ใช่แล้วไปไหน
แล้วทำตาสีแดงให้ใส่ผมทำไม
ไม่ใช่แดง แดดเข้าตากูเนี่ย
โอ้โหเก่งมากเลยเหวี่ยงเก่งมากจริงแต่เนี้ยเลอะเพราะอะไร
เนี่ยกูกลับบ้านไม่ได้เนี่ย
กลับได้เดี๋ยวแห้งอันนี้มันเลอะแล้วจะซักไง
เดี๋ยวก็ถอดซัก
โอ้โหตายตายตาย
เอามาเอามาเอามา
ฮะ เอาเหวี่ยงอีกทีดิลองเหวี่ยงอีกทีดิเผื่อจะได้ เหวี่ยงอีกที
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้
ไม่ได้เราข้ามฝั่งไปบอก
แผนต่อไปแผนต่อไป
แผนต่อไปไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นเลย
ดูดูต้นทางว่ะ
เดี๋ยวดูต้นทางให้ ท่านผู้ชมครับเขาพยายามมากเลยจะเอาตัวที่สาม โอ้โหสุดยอดเลยเก่งมากนะครับผม ทำบาปขึ้นจริงๆ
ลูกน้ำมาจับกัน
โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โห
เฮ้ยจับจับ จับตุ๊กตาจับดิ
กูจะไปที่ไหนแล้ว
ลองจับดูดิ
ไม่เอาเร็ว
ลองจับจับจับดิจับ
จำนี่เอามึงมาดิ
กันไว้ก่อนเลย จะจับจับดิ
กูเป็นที่ไหน
พี่ก็ตะคุบเร็วดิตะคุบเอาอะ
ไม่มันอยู่ในแห
ไม่ได้อยู่อยู่ข้างนอกแล้วถ้ากูไม่ฟ้ามันก็ไปแล้วดิเนี่ย
เอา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 เลย
เนี่ย เอาเออ เอ๊ะ
สุดยอดยอมเลอะ แต่ได้ปลา ท่านผู้ชมครับ ตัวใหญ่มากๆ
อันนี้ใหญ่
ใหญ่จริง
ประมาณประมาณโลกว่า
พอแล้วพอแล้วไหมไปฝั่งนู้นไหม
เอาอีกแล้ว
เห็นไหม
ฝั่งนู้นใหญ่กว่านี้ว่ะ
โอ้ใหญ่กันนี่อีก ไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวดูต้นทางให้ดีนะ
เดี๋ยวจะดูต้นทางให้เพื่อนครับผมแล้วให้เขาลงไปงมเหมือนเดิม
ไปนู้นว่ะ
ไปยัง
ไป
มาตามมานี่ เฮ้ย
ฮะ
ดูป้าย
โอ้ เอ้า นี่มันร้านเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ดำไม่อยู่หรอกไอ้ไอ้เปียกไม่อยู่
ฮะ ไอ้เบี้ยไม่อยู่
นี่
ตรงนี้นะ
นี่
มันจะมีปลาเปล่าวะ แอบดูต้นทางหน่อย
ไม่มีละชาวบ้านไม่อยู่
จะลองดูว่า จะได้หรอวะ
หรือไปฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเดี๋ยวมันถึงเอาตรงนี้แหละ
เห็นไหม
ลองดูตรงนี้
มันมีหรือเปล่าปลาเอาหนเดียวนะได้ก็ได้นะไม่ได้ก็จบนะ
ใช่เพราะแต่มองพอมีแล้วนี่
ไม่ เออมีพอแล้วสองหม้อเลยเนี่ยโอ้โห อะไรอ่ะ
นี่ไงไม้ติดเมื่อกี้นี่ไม่ช่วยเลย
ทำเป็นที่ไหนแล้วมีแต่เลอะเห็นไหมเนี่ย เอาลองดูลองดู
งมไหมงมนะ
แล้วแต่เดี๋ยวดูต้นทางให้ใบทางให้ ฮะ ตัวใหญ่ไหม ใหญ่กว่าฝั่งนู้น นี่แค่นี้ เหลือเอาขึ้นมาอุ้มขึ้นมา เอา โอ้โหปลาบ้านพ่อกำนันมึงดิ
กูไม่ได้บอกว่าได้ปลากูบอกว่าได้ไม้
โอ้ ดูโยนน้ำเสียงดังเดี๋ยวตะเปียกมาเลย เออ
แต่ตอนนี้ได้จริงนะ
ฮะ
ให้เห็นก่อนให้เห็นก่อน
อะไรอ่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้จับปลาได้เหรอวะ โอ้โหเยอะมาก บาปกรรมเยอะมาก
ตัดออกเอาบอกครับ คัดคัด พอแล้วปล่อยแกอยู่ในบ่อ กูไปก่อนนะน้ำยิบหาย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ให้ต้นตะโกนดิ
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีอีกไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องเล่นหรอก พอแล้ว
มีอีกไหม
พอแล้วเพราะบางบางครั้งเห็น มาหามาก่อนหามาก่อน หามาก่อนผมบันทึกอยู่พี่
หาไปก่อนหาไปก่อน
ลากมาลากมา กด กดภาพต่ำ เห็นคนเดียวเห็นคนเดียวมามา มามามา
อะไร
มามาเล็กเล็กคอร์ดอยู่มา
มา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 เลยเร็วเร็วเดี๋ยวดูต้นทางไปทางให้ ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่เลย สบาย
อยู่อะไรปลาแม่งก็ไปแล้วไม่อยู่เลย
ไม่อยู่อะที่ก็ดูดิอย่าให้มันไปที่ ได้ไหม ไม่มีปลอดโปร่งปลอดโปร่ง บ้านเงียบ
ให้ได้ปลาก่อน
เออ
แม่งเสือกติดกระดุมกางเกงอีกไอ้ขี้เอ้ย
อืม
เอ้ย
เอาเต็มที่ไปเลย เต็มที่ไปเลยไหนๆก็ท่อมมาแล้ว
ต้องมาไว้ต้อง มึงดูอย่าให้เจ้าของเข้ามา
ยัง เฮ้ยแต่กูเห็นวิบวิบแบบแบบแบบแล้วเฮ้ย ได้ยินเสียงคนคุยกัน
ก็แอบดูที่แอบแอบ
แอบแล้ว แต่ไม่มิด ได้ไหม จะเล่นอีกนานไหม
ไม่นานหรอกมันมีต่อ
ช่างมันที่ตอก็ตอที่เอาปลา อะไร
แล้วปลากูล่ะ
อยู่ไปขายที่ตลาด
ไอ้กูมาแบ่งกันไง
แบ่งไหนล่ะเดี๋ยวมึงเอาถุงไปกูเอาปลาไปขาย
บ้าบอกกูสาลงน้ำเนี่ย
เอ้ากูก็เลอะดินเนี่ย
กูตาย
มึงจะเล่นถึงเย็นไหมล่ะเดี๋ยวตะเปียกมา
กูก็ขึ้นแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเนี่ย เจอกูแน่ เอาคืนดูสภาพสิเนี่ยดูดิเนี่ยเลอะหมดเลย เห็นไหมเอาน้ำแตกเลยทีนี้เอา ปลาเต็มเลยอยู่ในนี้เอาเอาลูกเอา มีไหมมีไหม
มีมี
มีเหรอ
มีแต่ยังไม่เจอตัว
โอเคงั้นไปก่อนนะ
ไปไหนลูก
ไปตั้งหลักก่อนที่
ไปตั้งหลักอะไรแล้วก็บอกว่าต้องกินกันไง
ไปก่อนแล้ว
เฮ้ยมึงไปแล้วใครจะดูล่ะต้นทางอ่ะ
ไม่ต้องดูแล้วกูเห็นใบทางอยู่
ตุ๊กตาม
อะไร
ปลาว่ะ
ปลากูไปปล่อยแล้ว
เอาไปปล่อยทำไมก็บอกว่าจะกินตอนเย็นนี้ไง
ไม่ต้องเลยบาป
อ้าวบาปแล้วมึงไปให้กูไปทอดแหทำไม
ใครทอดมึงตกน้ำไปเอง
ก็บอกกูมาดูปลาเฉยๆ
มาดูเด็กกูก็เห็นเด็กมันวิ่งมาบึ๊บถีบไปเลย
เด็กถีบหรือมึงถีบ
เด็ก
ตกลงจะอาบน้ำกูไหม
ไม่อาบ
จริงอะ
ยอมเปียกยอมเหม็นไปถึงบ้าน
เหรอให้เมียรู้ใช่ไหมว่าลำบาก
สบาย
สบายแล้วตกลงปลากูอยู่ไหน
ลาบถามมึงสักคำวะ
กี่คำก็ได้
ใครเอาขี้ดินป่ากู
ไม่รู้เห็นไอ้จุกมันลงไปในน้ำแล้ว
ไอ้จุกอีกแล้ว
แล้วปลาแล้วก็พุบพับพับเลยข้างๆกันเลยผม
ไอ้จุกก็เด็กของผมนะครับ
ไอ้แกไอ้แกเด็กคุณไอ้จุกเด็กผม
ไอ้แก มัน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 เอาขี้ดินที่ไหน
เอ้าคิดดีในคลองอ่ะ
ไอ้ที่ใส่หมวกนุ่งเกงขาสั้นหรือเปล่าไอ้จุกอะ
เออสงสัย เออ
ตกลง นี่ ดู
โต
นั่งอย่างเงี้ยรอรอจนให้มันความสะอาดไปหายไป ตกลงใครปาขี้ดินใส่
ไอ้จุก
ไอ้จุกที่ใส่หมวกดำมาเปล่าที่ยืนข้างหลังกูเนี่ย
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ที่ไปยืนเอาใจเนี่ยน่ะ
นั่นแหละสองคน
แล้วถามถ้าถามหน่อย ใครผลักกูลงน้ำ
<laughs>
ฮะกูถามสักคำกูไหว้ล่ะกูไหว้ล่ะ ใครผลักกูลงน้ำ
ไอ้คนใส่หมวกดำๆ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราไปลุยต่อที่ไหนสามารถติดต่อเราได้ และสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย